ผ้านวมใยไหมคอตตอนยอดฮิต เป็นผ้าห่มนวมที่ห่มได้ทุกฤดูลวดลายสีสันน่ารัก มาพร้อมกับแพ็กเกจกระเป๋าคาร์บอนสวยๆแบบนี้เลย เป็นผ้านวมรุ่นบางที่มีขนาดใหญ่ถึง 6 ฟุต และยังมีเนื้อผ้าที่ละมุน เดินได้ด้วยการอัดความร้อนแบบปั่นเครื่องง่าย
ซัก
ๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวใยกองเลยใช้งานบ่อยหรือซักบ่อยเนื้อผ้าก็ไม่เป็นขุยนะคะ
จะใช้ ลายหลากหลายแบบสีชัดสวยคม เป็นผ้านวมใยไหมคอตตอนที่มีเนื้อละมุนมาก
ใช้งานได้ทุกฤดูเลยนะคะ นอกจากจะใช้งานได้ทุกฤดูแล้วผ้านวมรุ่นนี้ยังนิยมใช้เป็นของชำร่วยด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ว
ใช้เป็นของชำร่วยในวันสำคัญต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน หรือว่ารับไหว้ใช้ในงานบวช
ใช้ หรือใช้เป็นของแจกของแถม
มอบให้กับลูกค้าคนสำคัญ และยังมีราคาที่ย่อมเยาสมราคาเลยนะคะ
สม และผ้านวมรุ่นนี้ยังเหมาะกับทุกสภาพอากาศ
ใช้งานดีในวันพักผ่อนสบายๆ
มีขนาดใหญ่ถึง 6 ฟุต จะห่ม 1 คนหรือห่ม 2 คนด้วยกันก็ได้นะคะ
และยังมีสีสันที่สวยงามคุณภาพดีไม่แพ้ใครเลยนะคะ แถมยังมีราคาที่จับต้องได้ด้วยเพียงแค่100นิดๆเอง